สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชตแฟมิลี่ค่ะ เดือนพฤษภาวันนี้วันที่ จำไม่ผิดก็เป็นวันที่ 12 หรือ 13 นี่แหละค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกค่ะ ตกแรงเหมือนกัน ฝนตกแล้ว ปีนี้แล้งมากแล้งนานค่ะ แล้วฝนเพิ่งมาตกเนาะค่ะ อย่างเป็นมะม่วงค่ะ มะม่วงนี่แก่แล้ว ถ้าเราไม่ได้ห่อก็ต้องรีบเก็บ เพราะว่าแมงวันทองจะต่อยต่อยแล้วเป็นหนอนค่ะ ปีนี้มะม่วงก็ติดไม่ค่อยดี ติด ต้นนึงก็5 ลูก10 ลูกก็เก็บไปบ้างแล้วค่ะ เก็บไปเกือบหมดแล้วค่ะ ไม่บ้างละเกือบหมดละ ก็เหลือไม่กี่ลูกก็ จะเก็บไปให้หมดเลยค่ะ เพราะว่า ฝนตกแล้วแล้วก็เราถึงเราห่อเขาก็เก่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ พาชมบรรยากาศ หลังฝนตกตกเมื่อคืนเมื่อวานนี้ตอนเย็นไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ะ ก็ทำให้ชุ่มฉ่ำต้นไม้ได้รับน้ำฝน เขาก็จะสดชื่นกว่าที่เราปั๊มน้ำลดเนาะปั๊มน้ำลด เหมือนเอาน้ำร้อนไปลวกเขาลดยังไงก็ไม่สดชื่น พอน้ำฝนนี้จะสดชื่นขึ้นมาทันทีทันใดเลยค่ะ นะคะ บรรยากาศบ้านสวน จะประมาณนี้ แล้วก็จะรกค่ะเนี่ยค่ะ รั้วที่เรา สร้าง ไม่ใช่สร้างเนาะเขาไม่ได้ว่าสร้างเนาะล้อมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยค่ะ เครือก็ขึ้น มันต้องมาเลาะเอามีดเกาะเนาะค่ะเนี่ยค่ะ รั้วรอบกันหมาจากด้านนอกมากัดไก่เรา แต่ว่าเราเลี้ยงหมา3 ตัว กัดไก่น้อย ตายไปเป็นร้อยค่ะ ตายไปเป็นร้อยเพราะอะไร เราไก่น้อยเราเนาะ20-30 ตัวเราเอาใส่สุ่มกับแม่ไก่ไว้ แล้วเขาก็ลอดออกมาข้างนอก ค่ะ หมาก็กัดกัดเรื่อยๆวันละ4 ตัว5 ตัวหมดเลยค่ะคุณผู้ชม หมดเลย หมาน้อยกัดไก่หมด ทำอะไรก็ เป็นปัญหาหมดค่ะ มีปัญหาให้เราแก้อยู่ตลอดเวลา นะคะ พาชมบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นแปลงกระเจียวป่าค่ะคุณผู้ชม กระเจียวป่า มันเป็นความชอบเฉพาะตัวเนาะชอบแบบดอกเขาสวยด้วยแล้วก็กินได้ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บเร็ว กระเจียวป่านี่ค่ะ กระเจียวป่าจะดอกใหญ่ ดอกตูมแบบนี้ค่ะ มะม่วงก็เหลือไม่เยอะค่ะ นี่ค่ะห่อด้วยถุงยางแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ฝนตกมาก็คงจะ ถ้าตกมาเรื่อยๆเขาก็เริ่มโผล่ค่ะ ดอกกระเจียว ค่ะ ทุเรียนก็ได้น้ำฝนเนาะ เมื่อวานนี้ ปั๊มน้ำรถก็อย่างนั้นแหละ ดูต้นนี้ ค่ะ มะม่วงก็ต้นแคะแกน ไม่สมบูรณ์เป็นน้ำดอกไม้สีทองค่ะคุณผู้ชม น้ำดอกไม้สีทอง คุณพ่อบ้านเขาปลูกทุเรียนเขาก็ ระยะห่างของร่อง ของแปลงนะคะ4 เมตร4 หรือ 5 เมตรเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ นี่หนึ่งต้น มานี่ค่ะ เพราะว่าเมื่อเขาโตสูงขึ้น มันก็กิ่งก้านก็จะถึงกันพอดี นะคะ เขาปลูกเพื่ออนาคตเพื่ออนาคตว่าต้นเขาโตขึ้นมาค่ะ แล้วก็ปลูก เป็นฝรั่งเป็นมะม่วง แซมระหว่างแถว ปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงค่ะ ถ้าไม่มี ต้นไม้อื่นเลยนี่มันร้อนค่ะ มันร้อนเนาะ ทำให้ทุเรียนแห้งตาย อันนี้เป็น น้ำดอกไม้สีเขียว แก่หรือยังก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะบรรยากาศคุณผู้ชม ด้านนี้ปลูกทุเรียนแต่ก็แถวทุเรียนก็จะเป็นต้นกล้วยแล้วก็เป็นน้อยนาค่ะ ระหว่าง แปลงนี่ก็ปลูกผักเนาะปลูกผัก ปีที่แล้วปลูกผัก แล้วว่าปีนี้ จะปลูกผักกูดค่ะ ปลูกผักกูด เพราะว่าเราไปดูงานที่คลิปที่แล้วไปดู บ้านใหม่ธงชัย บ้านสวนนาดี เป็นสวนเงินแสนของเขา ไปดูเขาแล้วเขาปลูกแล้วเขาเอา ห่มด้วยฟางค่ะ คุณผู้ชมห่มด้วยฟางแล้วก็ สปริงเกอร์ รดฟางกบ มันทำให้ความชุ่มชื้น ก็เลยว่าเราจะมาปรับใช้ในสวนของเรา เรามีต้นพันธุ์อยู่แล้วผักกูดอยู่ข้างล่างเราปลูกไว้แล้ว เราก็จะเอามาปลูกข้างบนนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตามเนี้ย ตาม ระหว่างร่องเนี่ยค่ะ แต่ข้างล่างนู้นมันเป็นผลไม้ถี่จะปลูกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อันนู้น แต่เนี่ย1 2 3แล้วก็ข้างหลังนู่นค่ะ ที่เดินผ่านมามันก็ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม1แปลง2แปลงเนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรอันนู้นข้างล่างนู้นมันเป็นกระเจียวกระเจียวเราก็จะไม่ปลูกใส่เราก็จะอนุรักษ์กระเจียวไว้ เพราะว่าเป็นความชอบ ค่ะ กระเจียวขายปีละครั้ง แต่ผักกูดขายได้ทุกวันค่ะ ก็เลย จะเอาผักกูดมาขึ้นมาปลูกค่ะ แล้วก็ เนี่ยค่ะล่มลำไรด้วย กล้วยค่ะ แล้วก็เราก็ปั๊มน้ำรดให้ชุ่ม แล้วก็ห่มด้วยฟางค่ะ คุณผู้ชม ห่มด้วยฟาง เนี่ยค่ะ ที่ว่ามันแปลง ระหว่างร่องมันยังไม่ได้ปลูกอะไรใส่เนาะนะคะ ประมาณนี้ ไก่ก็จะกักบริเวณค่ะ พูดหลายคลิปแล้ว <laughs> พูดหลายคลิปแล้ว เนี่ยค่ะ คุณผู้ชม คือว่า มันเป็นโครงการ อนาคตเราก็ทำไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นผักเชียงดาค่ะ คุณผู้ชม ผักเชียงดา ผักเชียงดาเราก็ทำหลักไว้แบบนี้ อุ้ยแน่นหนาเหลือเกิน แน่นหนาเหลือเกิน ผักเชียงดามามี5-6 หลัก อันนี้ไงมะม่วงอ่ะมัน พอเก็บหรือยัง ดูสิแอบดูสิอู้เนี่ยค่ะ ห่อ เหลืองอลามเลยค่ะ คุณผู้ชม เนี่ยค่ะ อันนี้ก็แพงมากนะคะ เนี่ยแพงค่ะ เนี่ย แพง เก็บไว้ ว้าว น้ำดอกไม้ เนี่ยค่ะ เม็ดเล็กเนื้อเยอะ ว้าว ว้าว นะคะคุณผู้ชม สวยมาก ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ถ้าห่อด้วยกระดาษนี่สวยมากห่อด้วยถุงยาง จะแตกต่างกันเห็นไหมจะเขียว ห่อด้วย เนี่ย จะเหลือง ใบละ จำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นใบละเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม นะคะ กลัวพูดไปแล้วมันไม่ตรง <laughs> ว่าใบเท่าไหร่ นะคะ ก็วันนี้ก็พาชมเนาะหลังฝนตกเมื่อวานนี้ หลังจากที่ฝนไม่ตกมาหลายเดือนค่ะ นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชตแฟมิลี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บมะม่วงค่ะ